สวัสดีค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter นะคะ วันนี้เราก็จะมาปลูก chrysanthemum ค่ะ นะคะก็ chrysanthemum เป็นดอกไม้ที่ออกในช่วง autumn นะคะ ไปจาก summer เนี่ยไปถึง autumn เราก็เริ่มให้เขา เติบโตตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ autumn ก็ กันยาตุลาพฤศจิกานะคะก็ประมาณนี้ กรกฎาสิงหากันยากันยานะคะตุลาพฤศจิกา3 เดือน แล้วมันก็จะเข้าหน้าหนาวนะคะ ถ้า ตอนนั้นถ้าเราปลูกตอนนั้นมันก็จะทำให้เขา อยู่โตลำบาก นะคะเราก็ใส่ ขี้ไก่ไปสัก2ก็พอค่ะ นะคะ นี่เป็นเขาเรียกขุยมะพร้าวนะคะขุยมะพร้าว2 ส่วน แล้วก็ ปุ๋ยหมัก1 ส่วน ปุ๋ยหมักเราก็เอา ไอ้พวกกิ่งไม้นี่ออก นะคะ พี่จุ๋มก็ชอบใช้มือ จะใส่ถุงมือหน่อยหนึ่ง นะคะ เราใส่ ขี้ไก่ไปเนี่ยเพื่อช่วยให้ ไส้เดือนในปุ๋ยหมักเนี่ยค่ะ ลูกไส้เดือนนะคะจะได้รอด อยู่ในต้น อยู่ในถัง นั่นนะฮะ เดี๋ยว ที่จะเอา ที่คุยหน่อยช่วยค่ะ ที่คุย shovel อุ้ย นั่นนะคะ ผสม จะได้เข้ากันค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ จะหา ที่ใส่ไว้หน่อย อันนี้รูมันค่อนข้างใหญ่ เดี๋ยวเราก็มาดูกันค่ะว่า อันนี้มันจะพอดีกับ เวลาเราไปซื้อเนี่ยนะคะเขาปลูกไว้ให้เราแล้วค่ะ สะดวกดีนะคะ เราซื้อมาปลูก เห็นไหมคะรากมันเพิ่งออกมาไม่มาก เราก็วางเรียงได้เลย โอ้ไส้เดือนเห็นแล้วค่ะไส้เดือนมาละ พอไส้เดือนมาอยู่ก็ช่วยขี้ นะคะเป็นปุ๋ยให้ ต้นไม้เราก็เว้นจังหวะให้ต้นไม้หน่อยหนึ่งนะคะ ในถางนี้นี่พี่ว่า3ก็น่าจะพอ เพราะก็จะโตอีก นะคะ ถังนี้3ก็พอ เพราะพอเราเขาโตเนี่ยเขาก็จะโตเต็มเลยค่ะ ถ้าแน่นไปมันก็จะต้องเอาออกกันนะคะ เนี่ยค่ะในนี้ก็พอมีขี้ไก่แล้วแล้วก็ปุ๋ยหมัก แล้วนะคะ เราก็ ปลูกเสร็จแล้วก็รดน้ำต้นไม้หน่อย พี่จะรอให้แดดมันร่มหน่อยค่ะจะไปตัด กิ่ง บุตเลีย นะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราก็ ปล่อยให้เขาชุ่มฉ่ำชื่นหัวใจนะคะ นี่เราก็ปลูกได้ที่พี่ก็ต้องถางนะคะ ไม่งั้นก็ต้องเอา ออก ล่าต้องถางออกหมดนะคะเพราะดูแล้วมันเต็มไปหมดแล้วค่ะ นะคะ อันนี้เราก็เอากระถาง ใส่ดินเห็นมีตะขาบ ลูกตะขาบ2ตัว3ตัว เอาตะขาบออกไปค่ะ ไม่อยากให้เขาโดนบี้ แล้วเราก็ไม่อยากโดนเขาต่อย นะคะมีตะขาบมาแต่มีตัวเล็กๆ เดี๋ยวเราจะมาปลูกนะบนนี้ค่ะจะได้เห็น นะคะ เดี๋ยวเราน้ำมาเติม ถังนี้นี่ พี่ว่าสองก็น่าจะพอ ถ้าสามนี่มันจะแน่นไปพี่ว่า มันก็จะ แน่นนะคะ แต่ก็พอได้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า สารอาหารพอไหม ถ้าไม่พอเดี๋ยวเราก็เติมได้ค่ะ นะคะ ถังนี้สามพอได้ค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ได้สองกระถางแล้วนะคะ เราจึงมีสีชมพูอีก แต่เรารอให้สีชมพูบานก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไป เราก็ปล่อยให้ ถัง ให้ต้นไม้ชุ่มฉ่ำชื่นใจค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไป ตัดบุตเลียกันค่ะ โอเคนะคะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะ คนไหนชอบก็คลิกไลค์คลิกแชร์นะคะ ปลูกง่ายต้นไม้ นะคะ ถ้าเราเพาะเองเนี่ย โอกาสขึ้น น้อยมากนะคะ แต่ก็มีโอกาสขึ้นค่ะ โอกาสจะน้อยกว่าทางบริษัทที่เขาปลูกมาด้วยความชำนิชำนาญแล้วนะคะ โอเคค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะ See you นะ in the next video.